คำสอนของหลวงปู่มั่น หัวข้อ รีบเร่งปฏิบัติธรรม ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิ ที่นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่โง่เขลาก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือ ผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงรีบเร่งปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม พระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ ทรงอยู่ในปัจจุบัน จิตในปัจจุบันที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่ หน้าสติ หน้าปัญญา อยู่ด้วยกัน กลมกลืน ในขณะเดียวกันนั่นแหละ คำสอนของหลวงปู่มั่น